สวัสดีค่ะ วันนี้ท่ามกลางแสงแดดกำลังจะอัสดง พระอาทิตย์กำลังจะตกอะค่ะ ก็ มาที่สวนเหมือนเดิม สวนนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งของสวนลุงแซมนะคะสวนเกษตรลุงแซมนี่แหละค่ะ แต่ว่าวันนี้อัศจรรย์หัวใจ เห็นวัชพืชชนิดหนึ่ง หญ้าต้นหญ้า แถวบ้านเขาเรียกหญ้าคอมมิวนิสต์เนี่ยค่ะทำไมถึงเรียกหญ้าคอมมิวนิสต์ก็ไม่ทราบ ก็คงจะเป็นเพราะว่าเนี่ยนะคะเนี่ยลำต้นของเขา โตไวมากๆแทรกซึมเข้าไปได้ทุกที่ทุกจุดแล้วเกิดง่ายเกิด ตรงไหนก็เกิดไม่เลือกดินไม่เลือก ภูมิอากาศอะไรทั้งสิ้น คือ ตัวดอกเขาเนี่ยจะมีเมล็ดเล็กๆเมล็ดเล็กๆเนี่ย พอดอกเขาสุกนะคะ พอดอกเขาสุกเนี่ยเริ่มแก่ละ เมล็ดเนี่ย จะแตก แล้วก็จะมี ไอตัวฟูๆเนี่ยลอยตามลมพาเมล็ดลอยไปเรื่อยนะคะ พัดไปเรื่อย ลมพาไปเรื่อยตกลงตรงไหนก็เกิดกันตรงนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงว่าจะตัดขนาดไหนจะขยันแค่ไหน ก็ยังสู้เขาไม่ได้เขาก็ยังเกิดมาทุกปีอย่างเงี้ย แต่ว่าสวนเรา ไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะก็จะเป็นการ จัดการแบบธรรมชาติคือพยายามตัด เนี่ยค่ะ ตัดด้วยเครื่องตัดหญ้า ก็ ไม่ทันเขานะคะ เพราะว่าเขาอะเกิดเร็วมากๆบางที คุณยายที่บ้านจะเรียกว่าหญ้าหางกระรอก เพราะว่าลักษณะเขาคล้ายๆหางกระรอกอยู่เหมือนกัน มีขนฟูแล้วก็หางยาวๆออกไปแบบนี้ ลองเสิร์ชดูข้อมูล บางที่จะเรียกว่าหญ้าน้ำพุ ไม่ใช่อันเดียวกันหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าแถวบ้านเรียกหญ้าคอมมิวนิสต์ หรือ หญ้าหางกระรอก เยอะมากค่ะ ดูสิคะ แล้วของเราก็เลือกกำจัดด้วยวิธีธรรมชาติเพราะนั้นก็จะไม่ค่อยทันต้องใช้เครื่องตัดหญ้า แต่เขาก็ไม่ได้เหนียวอะไรนะคะเนี่ย ต้นเขาก็ไม่ได้เหนียวอะไรสามารถที่จะดึงหักขึ้นมาได้เลย ดึงขึ้นมาได้เลย ง่ายๆ แต่ว่า ความที่เขาเจริญเร็วโตไว ไม่เลือกดินไม่เลือกที่ไม่เลือกอากาศ ก็จะทำให้ชาวสวนเราปวดหัวอยู่เหมือนกัน เห็นมี บางที่นะคะเขาเอาไปประดับ ไปตกแต่งมีขายกันด้วย ที่นี่ไม่ขายนะคะ ใครต้องการไม่ขายนะคะ มาเอาได้เลย เยอะเหลือเกิน <laughs> จะขอบคุณด้วยซ้ำนะคะ เนี่ย โอ้ยเยอะจริงๆ ไม่ใช่แค่นี้นะคะ อันนี้ลองตัดดู ลองใช้เครื่องตัดหญ้าตัดดูก็ โอเคนะคะ แต่ว่าไอ้ที่ร่วงๆลงตามพื้นนี่แหละจะเป็นปัญหาต่อไป ดอกเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่อีกนะคะ เราก็จะตัดอีกอย่างนี้แหละค่ะ เราก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน เดี๋ยวพอเราเสร็จทางสวนด้านนู้นด้านนู้นจะเป็นสวนที่เห็นไหมคะโล่งละตัดละ แต่ส่วนนี้ยังไม่ไหว เนื่องจากเรามี พนักงานตัดอยู่คนเดียว <laughs> ก็คือเจ้าของสวน มีใครจะมา รับดอกหญ้าไปประดับไปตกแต่ง เอาไป ทำอะไรก็ได้ ที่ต้องการ ยินดีค่ะ ฟรีนะคะ ฟรี มาเลยค่ะ มาตัดฟรี <laughs> สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณอย่างสูงที่รับชม นะคะ สวัสดีนะคะ